วันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็เอ่อจริงๆเป็นงาน celebrate ครบ สาม ปีนะครับของ Kaniva ก็เราก็อยู่ตั้งแต่ Kaniva ยังยังเอาเอาง่ายๆคือยังยังยังเล็กกว่านี้อะไรเงี้ยครับยังไม่มีคน support เท่านี้ แล้วก็รู้สึกว่า Kaniva โตเร็วมากๆ เพราะว่าเราก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละเราเน้นถึงสุขภาพของแมวเป็นหลักในเรื่องของอาหาร เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่ Kaniva จะแบบมีคน support เยอะขนาดนี้นะครับผมก็ก็ยินดีด้วยจริง ๆ ครับ แล้วก็เราก็ดีใจที่เราอยู่เป็นส่วนหนึ่งของ Kaniva แล้วก็น้องไบเบิลด้วยก็ขอให้เป็นปีที่ดีของ Kaniva แล้วก็ขอให้ปีต่อๆไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เช่นกันครับ
อัปเดตความรักหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
เรื่องความรักหน่อยตอนนี้
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ไปเลย
เอาแค่นี้เหรอ
นั่นฟังจบแล้ว
ไปเลยเดี๋ยวเขาจะขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
ก็คือคอนเสิร์ตแล้วพี่เจษอ่ะความรักกับวิว
ใช่ คู่รักสายมู
อ่า
คู่รักสายมู
ครับ
อ่ะยังไงบ้างครับ
ผู้รักแยกกันมู
กี่ปีแล้ว
อ่า
ใช่
แล้วมูไปถึงไหนวะคะตอนนี้
ก็มูเหมือนกัน
ก็มูไปเรื่อยๆครับ ใช่จนกว่าจะพอใจ
ส่วนมากมูเรื่องอะไรกันแต่ละคน
เรื่องงานแหละครับใช่เรื่องงานทั้งคู่ เราเราเราทั้งคู่ยังโฟกัสเรื่องงานกันเหมือนกันเหมือนเดิมครับผม
ครับ ตอนนี้กี่ปีแล้วครับ กี่ปีพี่เจษ
สี่ปีแล้วครับสี่ปีกว่า
มีข่าวว่าจะมีข่าวดีแล้ว
วันอาถรรพ์เลขห้าไหมครับ อาถรรพ์เลขห้า
ข่าวดี
ใช่
ครับ
มีข่าวว่าจะมีข่าวดีแล้ว
ยัง
ครับดีแล้ว
ยัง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 ทำงานยังตั้งใจทำงานกันอยู่เลยครับ
มันมีการคุยหรืออะไรเกร
เอิอ
นๆกับเรื่องแบบที่จะแต่งคู่เราอะไรอย่างนี้มีไหมพี่
มันก็แค่ว่าเราทั้งสองคนก็เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่างเพื่อนๆเราในวัยๆเราก็ก็มีบางคนที่แต่งงานกันไปแล้วก็ ก็ไม่แปลกที่เราจะคุยกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมใช่
จริงๆวางแผนไว้ไว้ว่ากี่ปีกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยวางเลยครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเราไม่อยากขีดเส้นอะไรให้ตัวเองแล้วในวันนั้นถ้าเรารู้สึกว่าแบบ เรายังไม่อยากเลยอยากทำงาน เราก็จะกลายเป็นว่าเราผิดคำพูดอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ แต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแล้วแต่ความโอเคของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะแต่ซึ่งคุยกันแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่โอเคอะไร แล้วก็แบบก็ก็เห็นด้วยว่าทั้งคู่ก็ควรจะต้องทำงานกันต่อไป เพราะว่า มันก็มีโอกาสที่งานมันจะดีขึ้นได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่พูด
เจก็คุยกับวิวแล้วใช่ไหมเขาก็ไม่ได้มีทีท่าว่าแบบเอออยากจะแบบแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะเออแต่แต่
ก็จริงๆมันก็ไม่ได้นานแบบ หรือว่าไม่อยากแต่งเลย มันก็มันก็ส่วนตัวผมเป็นคนอยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันผมปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติดีกว่าว่าแบบเรารู้สึกตอนไหนก็ให้เป็นตอนนั้น ไม่ใช่ว่าแบบต้องไป plan ว่าต้องกี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ย
ถ้าแบบว่าคุกเข่าขอแต่งหรือห้ามแต่งอะไรมันมีอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ยเออเรามี
เออ มีถามว่า ที่ไหนอะไรยังไง
นะแม่เออหลายคู่ที่ขอไปเขาก็โอ้โหว้าวแต่งเลย
ว่าจะโหนสลิงลงมา โดดร่มลงมา
จ้ะ เออมันมีภาพไหมเออ
โดดลงคู่เหรอ
ไม่ไม่เคยคิดนะ แต่ว่าก็คิดว่าไม่ควรแบบ ก็เป็นคนทื่อๆแบบว่าจู่ๆก็ไปพูดอะไรอย่างเงี้ยใช่เราเราก็เราก็เข้าใจแหละว่ามันเป็น moment ของผู้หญิงที่จะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คงตั้งใจทำเต็มที่แหละถ้ามันถึงเวลา
แสดงว่าเราก็เป็นคนโรแมนติก
ไม่ครับ
เดี๋ยวชวนแบบ hardcore เราขอ
เออ
ไม่ส่วนตัวเราไม่ได้เป็นคนมีไอเดียอะไรแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่า
hardcore
มันเป็นครั้งเดียวในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเราควรทำให้เขา
พอเราไม่โรแมนติกแล้วเวลาถ้าเราสมมติเราเกิดจากเซอร์ไพรส์เขาอะเรากลัวไหมว่าเขาจะแบบเอ้ยจับโป๊เราได้อะไรเงี้ย
โทรได้
แต่ผมเป็นคนโกหกเก่ง
อ๋อ
อืม
ไม่อย่าใช้คำนี้เลยผมเป็นคนเก็บเก็บความ
เออเดี๋ยววิวดูไม่ดีนะ
วางแผนเก่ง
ลับเก่งเออ
วางแผน
ใช่ไม่น่าไม่เคยโดนจับโป๊ครับใช่แต่ว่าด้วยวิธีการแล้วเนี่ยก็ต้อง search Google เอาว่าอันไหนมันเท่บ้าง
ระหว่างคู่เรากับคู่ลี่ใครจะแต่งก่อนกัน
คู่เรากับคู่ลี่เหรอครับ
ใช่
ก็เป็นลี่สิครับลี่เขาสร้างโครงสร้างบ้านไปแล้วเรียบร้อยใช่น่าจะคู่ลี่นะ
แต่นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ใกล้จะมีข่าวดีแล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่างานแต่งเขาอ่ะเขาคิดไว้แล้วนะว่าเขาจะจัดเล็กๆแล้วก็ถามว่าแขกกี่คนเขาบอกสองร้อย ใช่ถ้างานเขาไม่เล็กเนี่ยผมว่าต้องราชมัง
อ๋อ
เรา
ครับผม
เรามีเก็บข้อมูลไหมคะ
เออไปดูงานที่นู้นนะ
ก็ จริงๆจริงๆจริงๆเป็นโชคดีที่ที่ผมก็แต่งแล้วผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการแบบช่วยงานแต่งของพี่ทุกคนอะไรเงี้ยครับเราก็เลยพอจะรู้ ข้อมูลว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างที่เราต้องทำบ้าง
เออ
เย่
คำถามสุดท้ายนะ
มาละครหน่อยพี่เจ
ขอคำถามสุดท้าย
งาน
ครับผม
นะคะ
ฝากละคร
เมื่อกี้เพิ่งไปมาเองครับก็เอ่อวันสนั่นจอก็มี
เราเออเพิ่งไปมาเลย
จริงๆเมื่อกี้เปิดไปแล้วแหละก็ปีนี้ผมจะมีสองเรื่องครับก็คือบุงงาซาหลี
เออ ครับ อืม
ที่จะออนประมาณสิงหากันยาประมาณนี้ครับใช่ก็ถ่ายไปได้สักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็มีอีกเรื่องคือทองประกายแสด ใช่ทองประกายแสดนี่คือต้องมานี่ก่อนก็เลยไม่ได้ขึ้นเวทีแต่ว่าตัวอย่างก็ฉายไปแล้วว่าเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับ
ก็คือจะได้ดูในปีหน้า
ปีหน้า
เอ่อบุงงาซาหลีน่าจะปีนี้ครับแต่ว่าทองประกายแสดยังยังไม่แน่ใจว่าจะได้เมื่อไหร่
โอเค
ขออนุญาตถาม
ครับ
เดี๋ยวนี้ฝ่ายหญิงเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นเรามีห่วงบ้างไหม
เขาไม่เลยไม่เลยไม่เลยเราอยากให้เขาเป็นตัวเองให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดอะไรเงี้ยครับเขาอยากทำอะไรทำเลยใช่
ไม่มีการคุยแบบห้ามนู่นห้ามนี่เลย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
ฟรีสไตล์ได้เลย
ฟรีสไตล์ตามสบายเลยครับเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขารู้ว่า limit ที่มันสมควรของเขาเองมันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราควรจะ ไว้ใจซึ่งกันและกันในเรื่องของแบบพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคน
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจษครับขอบคุณครับพี่เจษ
เสร็จ insert ค่ะ
พี่เจษถ่ายรูปไหมเชิญก่อนเลย
ทางนี้นะกล้องนี้นะ
นี่
กล้องนี้นะหนึ่งสอง
รีเมคอะ
อะไรนะ
ทำประกายแสดพี่เจก็นี่ค่ะหนึ่งสอง
ใช่ดอกประกายแสดที่รีเมค แซ่บหมดเลยนะ เพราะว่าแต่กินเจษกดเข้าไปดู story เจษไง รู้เลย
โทรหาสาย
โอ้ยสาลีก็น่าดูเนาะ เออน่าดูหมดเลยเนาะสองเรื่องเนาะ
ไปดูตัวอย่างยัง
เออเข้าไป
เจดูกล้องก่อน
ขอโทษขอโทษ
เข้าไปดูใน story ไงเข้าไปดูใน
ไหนนะ
story ที่ลงอ่ะ
กล้องแดงกล้องแดง
กล้องแดงกล้องแดงที่ยกมือพี่เจตกล้องแดง กล้องแดงกล้องแดงนะจ๊ะ
กล้องดำโอ้โหกล้องดำ
ดำทุกกล้องจ้า
ผมว่าครั้งหน้าพี่เอากล้องคนละสีเลยนะ
อ่า
เด็กก็
เจ๊เจ๊ก็ได้ยกมือ
ที่ยกมือ
พี่ยกหลายคนเหมือนกันนะ
เออ เลือกโฟกัสไม่ถูก
เจอกล้องข้างๆหน่อยค่ะ
กล้องที่มียันไหมคะ กล้องที่มียันคุณเต
ครับม่วงเหลืองม่วงเหลือง
กล้องสายมูจ้า มาเสร็จแล้วมาทางนี้
แล้วนี่ด้วยเจ็ดหนึ่งสองสามไม่เจ็ดต้องต้องคนสวยด้วยค่
เอาเราเรียกกันจะมา
กล้องคุณสวย
ะเออเออ
กล้องสายมูกล้องสายมูได้ยังสายมูได้ยัง
เจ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 
ไม่เจนขยับมานี้หน่อย อ่ะกล้องตรงก่อน
นะคะ
จบ
ไป
นี่เลย
ได้